ในอนิเมะเรื่อง Infinite Stratos นั้น มันจะมีนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ขับเคลื่อนอนิเมะเรื่องนี้เลยก็คือในเรื่องของ IS มันก็เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับที่ตรงกับชื่อเรื่องเลยเนาะก็คือ IS หรือ Infinite Stratos นั่นแหละที่แต่ละเครื่องนะครับก็มีผู้ครอบครองที่แตกต่างกันไป มีแต่ละรุ่นแต่ละสมัยที่แตกต่างกันพร้อมกับมีความสามารถการออกแบบนะครับที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างที่เราจะได้เห็นภายในอนิเมะเลยนะครับทั้งของพระเอกเอยของศัตรูเอยของตัวละครสาวต่างๆนานาเอยนะครับที่แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี IS ของตัวเองทั้งนั้นเลย ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่า Infinite Stratos หรือว่า IS นะครับภายในอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เครื่อง แต่ละเครื่องมีจุดเด่นมีการออกแบบมีรูปแบบยังไงบ้างและในซีรีส์ของ Infinite Stratos นั้นมี IS ทั้งหมดกี่เครื่อง และเรามาดูกันเลยครับก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Infinite Stratos ปฏิบัติการรักจักรกลทะยานฟ้าครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า IS ในซีรีส์ของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เครื่อง และแต่ละเครื่องเนี่ยเป็นของใครบ้าง มีรุ่นยังไง มีความสามารถประมาณไหน แล้วก็มีการออกแบบมานะครับในรูปแบบไหนกันบ้าง ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เนื่องจาก IS ในคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีทั้งหมดกี่เครื่องกัน IS เครื่องที่ 1 เบียคุชิกิ เบียคุชิกิก็เป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะประชิดรุ่นที่ 3.5 ถึง 4 ที่พัฒนาโดยคุโรโมจิเดเวล็อปเมนต์ของประเทศญี่ปุ่น โดยคนที่ครอบครอง IS เครื่องนี้นะครับก็คือพระเอกของเรานี่เองอย่างโอริมุระอิจิกะ เบียคุชิกินะครับถูกสร้างขึ้นมาจาก Core Number 001 ซึ่งเป็น core เบอร์แรกของ IS นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมา เบียคุชิกินะครับจะถือได้ว่าเป็น IS นะครับที่มีความคิดแล้วก็มีจิตวิญญาณของตนเอง เนื่องจากถูกสร้างขึ้นมาจากแกนกลางที่มีความพิเศษทำให้ IS เครื่องนี้นะครับสามารถตอบสนองต่อความต้องการ สามารถตอบสนองนะครับต่อวัตถุประสงค์ของผู้ใช้ได้ ทั้งความปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้น ทั้งความปรารถนาที่จะปกป้องคนสำคัญ ด้วยแรงจูงใจของผู้ใช้ไม่ส่งผลทำให้เบียคุชิกินะครับพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลย ซึ่งในปัจจุบันนั้นเบียคุชิกิสามารถปลดล็อกได้ทั้งในส่วนของ First Shift Second Shift แล้วก็ Third Shift แค่ Second Shift เนี่ยก็เป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆแล้วนะครับสำหรับ IS เพราะ IS ส่วนใหญ่เลยนะครับในตลอดทั้งซีรีส์เนี่ยแต่ละเครื่องนะครับจะปลดล็อกแค่ในส่วนของ First Shift แค่นั้นเอง ที่ในการพัฒนาแต่ละอย่างนะครับก็จะเพิ่มความสามารถมากมายเลย ทั้งความคล่องตัว ความเร็ว ความแข็งแกร่ง อาวุธที่มีการดัดแปลงแล้วก็พัฒนามากขึ้น ด้วยความสุดยอดและความครบครันของเบียคุชิกิที่เหนือกว่าเครื่องอื่นๆทำให้เบียคุชิกินั้นถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่ง IS เลย IS เครื่องที่2 Blue Tears Blue Tears หรือว่าน้ำตาสีฟ้า เป็น IS ประเภท General Long Range Sniper Type หรือต้นแบบการโจมตีระยะไกล ซึ่งเป็น IS รุ่นที่ 3 ของอังกฤษ โดยคนที่ครอบครองนะครับก็คือเซซิเลีย อัลค็อตท์ Blue Tears นั้นถูกออกแบบมานะครับสำหรับการต่อสู้ระยะไกล แล้วก็มีการออกแบบมานะครับโดยใช้แนวคิดที่ว่านักบินหนึ่งคนสามารถกำจัดศัตรูนะครับได้มากกว่า 1 เครื่อง และแนวคิดที่ว่าสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้นะครับจากระยะไกลมากๆได้ทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของ Blue Tears นั้นก็จะออกแบบมาแล้วก็ถูกเสริมนะครับเข้ากับแนวคิดเหล่านี้ ทั้งปืน sniper ขีปนาวุธจรวดแล้วก็โดรนในการโจมตี IS เครื่องที่ 3 เฉินหลง เฉินหลง เชนรอน หรือว่าโคริล เป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะประชิดรุ่นที่ 3 ของจีน ที่เจ้าของ IS เครื่องนี้นะครับก็คือตัวของหลินนั่นเอง IS เครื่องนี้ถูกออกแบบมานะครับสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดโดยเฉพาะเลยที่อาวุธยุทโธปกรณ์ของ IS เครื่องนี้นั้นก็จะประกอบไปด้วยดาบใหญ่นะครับที่มีความหนักหน่วงพร้อมกับมีปืนใหญ่ Dragon Cannon ริวโฮนะครับที่เป็นปืนนะครับที่สามารถยิงได้ทั้งระยะประชิดแล้วก็ระยะกลางพร้อมกับมีกระสุนอัดอากาศนะครับที่ตาเปล่ามองไม่เห็น ที่จุดเด่นของ IS เครื่องนี้นะครับก็คือสุดยอดนักรบดีๆนี่เอง IS เครื่องที่ 4 Rafa Revive Basic Rafa Revive Basic นะครับเป็น IS ประเภท General Multi Purpose Type ที่เหมาะทั้งระยะใกล้ ระยะไกล แล้วก็การป้องกัน โดยเป็น IS รุ่นที่ 2 ที่สร้างโดยบริษัทดูนัว Rafa Revive Basic นะครับถูกกล่าวว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดนะครับในบรรดา IS รุ่นที่ 2 เนื่องจากสเปคของมันนะครับเทียบเท่าได้กับรุ่นที่ 3 และเป็นรุ่นที่สามารถผลิตจำนวนมากออกมาได้ และยังเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับเป็นอันดับ 3 ของโลก เนื่องจากจุดเด่นของมันนะครับก็คือมีความสามารถรอบด้าน ที่ความสามารถของ IS เครื่องนี้นะครับจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็อาวุธต่างๆ ที่สันนิษฐานได้ว่าสามารถเก็บอาวุธนะครับได้หลากหลายชนิด และยังสามารถกำหนดค่าต่างๆ ได้ทั้งระยะใกล้ ระยะไกล แล้วก็การป้องกันทำให้ความสามารถโดยรวมของ IS เครื่องนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการ setting แล้วการใส่อุปกรณ์ต่างๆ เลยนะครับ โดยคนที่ครอบครอง IS เครื่องนี้นะครับก็คืออาจารย์ยามาดะมายะครับที่เธอสามารถใช้ IS เครื่องนี้นะครับเอาชนะลินกับเซซิเลียพร้อมกันได้เลยทีเดียว IS เครื่องที่ 5 Rafa Revive Custom 2 Rafa Revive Custom 2 นั้นเป็น IS ประเภท Multi Purpose Type หรือว่า IS นะครับประเภทครบวงจร ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นที่2ถึง 2.5 นะครับของฝรั่งเศส ที่ IS เครื่องนี้นะครับถูกขับเคลื่อนโดยชาร์ลอตดูนัวนั่นเอง จุดเด่นของ IS เครื่องนี้เลยนะครับก็คือมีคลังแสงขนาดใหญ่ ที่ประกอบไปด้วยอาวุธทั่วไปหลากหลายชนิด และมีการผลิตและการดัดแปลงนะครับที่โดดเด่น ทั้งการติดตั้งปีกแบบ multi thruster พร้อมกับเสริมอุปกรณ์ขับดันหลายตัวนะครับที่ช่วยเพิ่มความเร็วและความคล่องตัว และ Rafa Revive Custom 2 นี้ก็มีสล็อตแล้วก็มี Equalizer ที่เยอะมากๆเลย ที่สามารถปรับแต่งปรับจูนยังไงก็ได้หมดเลยนะครับทั้งระยะใกล้ระยะไกลระยะกลาง การป้องกัน การต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยก็สามารถจัดการได้ทำให้ IS เครื่องนี้นะครับถือได้ว่าเป็น IS เครื่องหนึ่งเลยที่มีความเหมาะสมสำหรับรอบด้าน IS เครื่องที่ 6 Schweizer Regen Schweizer Regen นะครับเป็น IS ประเภท All Rounder ซึ่ง All Rounder ก็หมายถึงคำว่าครบเครื่องหรือว่ารอบด้านนั่นเอง โดยเป็น IS รุ่นที่ 3 นะครับของเยอรมนี ที่ IS เครื่องนี้ถูกขับเคลื่อนโดยลอร่า บอเดวิช Schweizer Regen นะครับพื้นฐานในการออกแบบเนี่ยมันจะออกแบบมานะครับให้มีพื้นฐานจากการต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลัก แต่ว่าก็ได้มีการติดตั้ง Equalizer นะครับที่หลายตัว แล้วก็ติดตั้งสล็อตในเรื่องของอาวุธที่มากมายทำให้ Schweizer Regen สามารถต่อสู้ได้ทั้งระยะใกล้ ระยะไกล ระยะกลาง การป้องกัน แล้วก็ความสามารถอื่นๆนะครับที่ครบครัน ที่เราจะเห็นอาวุธของ Schweizer Regen นะครับจะมีทั้งปืนใหญ่ มีมีดสั้นลวด มี beam saber มีปืน railgun และยังถูกออกแบบมานะครับให้ใช้ความสามารถ Active Energy Canceller ได้ ที่มีความสามารถที่สามารถฉายสนามพลังลบความเฉยออกมาได้นั่นเองเนาะ เพราะอย่างนี้นะครับ IS เครื่องนี้เนี่ยก็เลยเหมาะสมแล้วนะครับกับคำว่า All Rounder หรือว่าความสามารถที่ครบครัน หรือว่าเป็นเครื่องที่มีความรอบด้าน IS เครื่องที่ 7 อาคาซึบกิ อาคาซึบกิ เป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะประชิดแบบกำหนดเอง โดยเป็นเครื่องรุ่นที่ 4 นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยชิโนโนโนะทาบาเนะโดยคนที่ครอบครองนะครับก็คือชิโนโนโนะโฮกินั่นเองซึ่งเป็นน้องสาวของทาบาเนะเนาะจุดเด่นของอาคาซึบกิก็คือมันเป็น IS รุ่นที่ 4 เครื่องแรกของโลกนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งถือได้ว่าหายากมากๆ เนื่องจากทั้งโลกในเวลานั้นนะครับยังคงทดลองรุ่นที่ 3 อยู่เลย และ IS เครื่องนี้นะครับยังถูกออกแบบมาให้มีความทรงพลังที่สุดนะครับในแง่ของความสามารถพื้นฐาน ทั้งความเร็วความคล่องตัวความยืดหยุ่นแล้วก็พลังโจมตี ซึ่งค่าสถานะพื้นฐานนะครับเป็น 2 เท่าเลยนะครับของ IS รุ่นที่ 3 แค่ความสามารถของเครื่องเพียวๆนะครับ IS รุ่นที่ 3 หรือว่า IS รุ่นที่2เนี่ยก็ไม่สามารถเทียบเคียงได้แล้วแม้ว่า IS เครื่องนี้นะครับจะมีพื้นฐานในเรื่องของการต่อสู้ระยะประชิด แต่ว่า IS เครื่องนี้นะครับสามารถปรับแต่งนะครับให้เหมาะสมกับหลายรูปแบบได้ เนื่องจากมันถูกออกแบบมานะครับให้เป็น unit ที่มีความรอบด้าน ถ้าอยากจะติดตั้งอะไรเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้ ถ้าอยากจะมีอาวุธอะไรเนี่ยก็สามารถพัฒนาออกมาได้ ที่เราจะสามารถเห็นกันนะครับทั้งในส่วนของ twin คาตานะที่เป็นคาตานะคู่นะครับที่มีความสามารถที่แตกต่างกัน มีทั้งใบมีดขนาดเล็กนะครับที่ช่วยในการโจมตี มีทั้ง blaster crossbow นะครับที่มาพร้อมกับพลังโจมตีที่มหาศาลและยังบวกกับมีความสามารถอย่างเคนลัมบูโตซึ่งเป็น One of Ability ของ IS เครื่องนี้ ที่สามารถฟื้นฟูพลังงานนะครับได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลย ดังนั้นเมื่อพูดถึงความสามารถโดยรวมแล้ว IS เครื่องนี้ก็คือโกงดีๆนี่เองครับ IS เครื่องที่ 8 อุจิคังเงะ อุจิคังเงะนะครับเป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะใกล้รุ่นที่ 2 ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับฝึกอบรมนะครับสำหรับนักเรียนของโรงเรียน IS โดยอุจิคังเงะนะครับถูกออกแบบมาโดยมีพื้นฐานแล้วก็จุดมุ่งหมายนะครับให้เหมือนกับซามูไรหุ้มเกราะทำให้ IS เครื่องนี้นะครับเป็น IS ที่มีความนิยมสูง เนื่องจากมีโมเดลนะครับที่เน้นการป้องกัน แล้วก็มีความเสถียรแล้วก็ใช้งานได้ง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น เนื่องจากมันเป็น IS นะครับสำหรับการฝึกซ้อมทำให้อาวุธของอุจิคังเงะนะครับก็จะมีเพียงแค่อย่างเดียวนะครับก็คือในส่วนของคาตานะที่เป็นคาตานะพื้นฐานแบบพื้นฐานมากๆเลยนะครับของ IS IS เครื่องที่ 9 Revive Revive นะครับก็เป็น IS ประเภทการฝึกอบรมที่ผลิตจำนวนมากออกมาเหมือนๆกัน ที่ถูกใช้งานโดยนักเรียนนะครับของโรงเรียน IS ซึ่งมันก็จะเหมือนกับอุจิคังเงะเลยนะครับที่เป็น IS สำหรับการฝึกซ้อม ที่ความสามารถของ IS เนี่ยไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่จะเน้นความเสถียรการใช้งานง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับในการใช้งาน IS แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับตรงที่ว่าอุจิคังเงะเนี่ยจะมีความเหมือนกับซามูไรญี่ปุ่นมากกว่า ที่เน้นเรื่องของการต่อสู้ระยะใกล้ แต่ว่า Revive นะครับจะเป็นเครื่องที่มีการใช้อาวุธเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ IS เครื่องที่ 10 Silver Gospel Silver Gospel หรือว่า Silverio Gospel เป็น IS ประเภท Wide Area Extermination Type หรือว่าประเภทการโจมตีนะครับแบบพื้นที่กว้าง ที่เป็น IS รุ่นที่ 3 ที่พัฒนาขึ้นมาโดยสหรัฐอเมริกาและก็อิสราเอล ซึ่ง Silverio Gospel ที่ผมกล่าวถึงนะครับมันจะมีความแตกต่างจากในส่วนของอนิเมะอยู่ ตรงที่ว่าในอนิเมะนะครับ Silverio Gospel เนี่ยมันจะเป็นเครื่องนะครับที่เป็นเครื่องไร้คนขับใช่ไหมแต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับจะมีนักบิน IS อยู่นะครับก็คือตัวของนาตาชาแฟร์ที่เป็นตัวแทน IS นะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา ดังนั้นทั้ง2เวอร์ชันนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เนาะ Silver Gospel ถูกออกแบบมานะครับให้มี AI ขั้นสูง ที่ช่วยให้นักบินนะครับสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็หากนักบินนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับในกรณีใดก็ตาม กลไกในการป้องกันตัวเองเนี่ยก็จะเริ่มทำงาน แล้วก็ AI ของ Silver Gospel นะครับมันมีความฉลาดมากโดยว่า AI นะครับสามารถต่อสู้แล้วก็ขับเคลื่อนนะครับได้ด้วยตัวของมันเอง แล้วที่สำคัญเลยนะครับความสามารถพื้นฐานของ Silver Gospel เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ความเร็วของ IS เครื่องนี้นะครับมีความน่าทึ่งสุดๆเลย ตรงที่ว่า IS เครื่องนี้นะครับสามารถบินได้ด้วยความเร็วที่สูงมากๆเลย เซซิเลียนะครับยังระบุด้วยว่า IS เครื่องนี้สามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง ด้วยความเร็วสูงสุดที่มากกว่า 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือก็จะประมาณ 2 มัคนั่นเองครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ IS เครื่องนี้นะครับมีในส่วนของ Second Ship ด้วย ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากปีกโลหะกลายเป็นปีกพลังงาน และเป็นปีกที่มีความสามารถที่โกงโกงมากๆเลย ทั้งในการสยายปีกนะครับในการโจมตี ทั้งในการใช้ปีกนะครับในการป้องกัน และเป็นปีกพลังงานบริสุทธิ์นะครับที่มีพลังงานที่สูงอีกด้วย IS เครื่องที่ 11 Silent Sailfish Silent Sailfish นะครับเป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะไกลแล้วก็ระยะประชิด ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นที่ 3 ที่พัฒนาขึ้นนะครับของประเทศอังกฤษ โดยดั้งเดิมแล้วนะครับ IS เครื่องนี้เนี่ยยังไม่มีเจ้าของครับ แต่ว่ามันนะครับถูกขโมยไปโดย Phantom Task และปัจจุบันเจ้าของ IS เครื่องนี้ก็คือตัวของมาโดกะ โดยจุดเด่นของ IS เครื่องนี้นั้น มันเป็นการออกแบบมานะครับจากพื้นฐานของบูเทียของเซซิเลีย แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่มีการปรับปรุงอย่างมาก แล้วก็เป็นเวอร์ชันนะครับที่ล้ำหน้ากว่ารุ่นของเซซิเลียมากๆเลย และด้วยความล้ำหน้าล้ำสมัยความล้ำยุคนะครับที่มากกว่าบูเทียของเซซิเลียทำให้ความสามารถพื้นฐานของ Silent Sailfish เนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ ทั้งความเร็วความคล่องตัวที่เหนือกว่าบูเทียสทั้งมีเกราะป้องกัน แล้วก็มีโดรนนะครับในการโจมตี และ IS เครื่องนี้นะครับก็มีอาวุธระยะประชิดด้วยนะครับที่เหมือนกับดาบพร้อมกับมาทั้งปืนไรเฟิลพลังงานสูงนะครับที่มีความรุนแรงทำให้ IS เครื่องนี้นะครับสมแล้วนะครับกับคำว่าผู้เงียบงันที่เป็นการอ้างอิงถึงเซฟูรัสนะครับเทพเจ้ากรีกนั่นเอง IS เครื่องที่ 12 Mysterious Lady Mysterious Lady นั้นเป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะใกล้ถึงระยะกลาง โดยเป็น IS รุ่นที่ 3 ของรัสเซีย ที่ถูกขับโดยนะครับซาราชิกิ ทาเทนาชิ ในเรื่องของความสามารถพื้นฐานของมันแล้ว ความสามารถพื้นฐานเนี่ยก็ไม่ได้โดดเวอร์วังอลังการมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยเร่ดินทำให้อุปกรณ์พื้นฐานของ IS เครื่องนี้นะครับก็จะไม่ได้เวอร์วังอลังการมาก แต่ว่าจุดเด่นของ Mysterious Lady ก็คือมันเป็นการออกแบบมานะครับให้มีความสามารถเฉพาะตัว ก็คือความสามารถในการควบคุมน้ำซึ่งจะเป็นความสามารถนะครับในการควบคุมน้ำผ่าน nanomachine ที่สามารถใช้น้ำนะครับควบคู่กับการโจมตี การป้องกัน แล้วก็วัตถุประสงค์ต่างๆนะครับที่มีความครอบคลุม และเนื่องจากความสามารถในการควบคุมน้ำนี้ทำให้ Mysterious Lady มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น ถ้าหากต่อสู้นะครับในพื้นที่ขนาดเล็กหรือว่าพื้นที่ที่ปิดนั่นเอง ถึงแม้ IS เครื่องนี้นะครับมันจะดูมีความสามารถที่โกงเนาะแต่ว่า IS เครื่องนี้นะครับจะเก่งหรือไม่เก่งได้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับผู้ใช้ล้วนๆเลย ถ้าหากผู้ใช้เก่งนะครับ IS เครื่องนี้เนี่ยก็จะเก่งตามมาด้วย ก็เลยเหมาะสมแล้วนะครับกับคำว่า Mysterious Lady หรือว่าหญิงสาวผู้มีความลึกลับ IS เครื่องที่ 13 แฟงเควกในปัจจุบันนะครับแฟงเควกเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 เครื่องครับ โดยเครื่องแรกเนี่ยเป็นของ Iris Calling ส่วนอีกเครื่องนึงเป็นของผู้บัญชาการหน่วยรบสีดำหรือที่รู้จักกันในชื่อของ Leader โดย unit ของ Iris นะครับจะมีการออกแบบให้มีโทนสีแบบลายเสือ ส่วน unit ของ Leader นั้นจะเป็นโทนสีน้ำเงินกลม ที่ไม่มีเครื่องหมายหรือว่ามีการตกแต่งใดๆเลย ที่เราสามารถเห็น IS เครื่องนี้ได้นะครับในช่วงที่มีการต่อสู้กับจิฟุยุในเหตุการณ์ของ World Purge นั่นเองครับ IS เครื่องที่ 14 อุจิกาเนะนิชิกิ อุจิกาเนะนิชิกิเป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะประชิดถึงระยะไกล ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นที่ 2-3 ที่ถูกสร้างขึ้นและใช้งานโดยซาราชิกิคาซาชิดั้งเดิมของ IS เครื่องนี้นะครับก็คืออุจิกาเนะนั่นแหละ ซึ่งเป็น IS สำหรับฝึกซ้อมนะครับของโรงเรียน IS แต่ว่าคาซาชินะครับได้มีการปรับปรุงดัดแปลงและก็พัฒนาขึ้นมาตั้งในการติดตั้งปืนใหญ่อนุภาค ติดตั้งอีควอไลเซอร์ ติดตั้งปืนใหญ่นำวิถี ติดตั้งตัวจุดระเบิดอาวุธนำทางขีปนาวุธต่างๆนานาทำให้มันเปรียบเสมือนกับ IS เครื่องใหม่เลยนั่นเองครับ IS เครื่องที่ 15 ชิโรกิชิ ชิโรกิชิ White Knight หรือว่าอัศวินสีขาว เป็น IS ประเภทการต่อสู้ระยะประชิดรุ่นที่ 1 ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยทามาเนะ โดยคนที่เป็นคนขับชิโรกิชินะครับก็คือโอริมุระ จิฟูยุ และชิโรกิชิก็เป็น IS เครื่องแรกของโลกเลยนะครับที่มีการเปิดตัวขึ้นมา และ IS เครื่องนี้นะครับมีการออกแบบมาให้มีเกราะป้องกันและก็อะไรต่างๆ ที่มีความเป็นแพลทินัมผสมทองทำให้มีลักษณะนะครับที่คล้ายคลึงกับอัศวินในยุคกลาง และเป็นการออกแบบมาให้มีต้นแบบนะครับในเรื่องของ Hyper Sensor อาวุธของชิโรกิชิเนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาหรือว่าพิเศษอะไรมากมายเลยนะครับ จะมีเพียงแค่ดาบใหญ่ แล้วก็ปืนใหญ่อนุภาคแค่นั้นเอง แล้วก็มีในเรื่องของเกราะป้องกันพลังงานที่เป็นเกราะที่สามารถป้องกันอาวุธสมัยใหม่ได้ แล้วก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าสามารถเดินเครื่องหรือว่าขับเคลื่อนนะครับด้วยความเร็วที่เหนือเสียง แต่ก็เนื่องจากที่อาวุธของชิโรกิชินะครับมันไม่ได้สุดยอดอะไรมากมายทำให้ถ้าหากคนใช้กระจอกนะครับ IS เครื่องนี้เนี่ยก็จะกระจอกไปเลย แต่ว่าก็เผอิญนะครับคนที่ใช้ IS เครื่องนี้เนี่ยก็คือตัวของจิฟุยุทำให้มันก็เลยออกมาโกงอย่างที่เห็นกันนั่นเองครับ IS เครื่องที่ 16 คุเรซากุระ คุเรซากุระเป็น IS รุ่นที่1นะครับของประเทศญี่ปุ่น ที่ถูกขับเคลื่อนโดยโอริมุระ จิฟุยุ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่คุเรซากุระเนี่ยไม่ได้มีการเปิดตัวออกมาให้เราได้เห็นว่าเป็นเครื่องในรูปแบบไหน มีความสามารถอะไรมีอาวุธประมาณไหนบ้าง แล้วก็มีความโกงยังไงนะครับที่เราจะสามารถเห็นคุเรซากุระได้นะครับในแบบแค่แบบชแวบชแวบแค่นั้นเอง ทั้งในฉากนะครับที่โผล่มาแค่ไม่กี่วิ แล้วก็มีการกล่าวถึงนะครับแค่ในส่วนของคอของคุเรซากุระแค่นั้นเอง ดังนั้นในส่วนของตัวเครื่องของคุเรซากุระเนี่ยก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรเลย IS เครื่องที่ 17 อารักเน่ อารักเน่เป็น IS ประเภทอเนกประสงค์รุ่นที่ 2 ของอเมริกา ซึ่งปัจจุบันนะครับถูกครอบครองโดย Phantom Task และถูกขับโดยอัลทัม โดยลักษณะของอารักเน่ก็คือ มันเป็นการออกแบบมานะครับให้มีรูปทรงคล้ายกับแมงมุม พร้อมกับมีขากลติดอาวุธแล้วก็เกราะนะครับ8ขา ซึ่งขาทั้ง 8 นี้นะครับจะช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด และถึงแม้อารักเน่เนี่ยจะมีรูปทรงที่เป็นแมงมุม แต่ว่ามันก็มีอาวุธนะครับที่แตกต่างกันหลายอย่างเลย ทั้งขาใบมีดเอยมีทั้งปืนใหญ่ปืนกล มีตาข่ายพลังงาน พร้อมกับมีปืนเดียวกันอีกต่างหาก ดังนั้นอารักเน่เนี่ยก็เลยไม่ใช่แมงมุมธรรมดาธรรมดานั่นเองครับ IS เครื่องที่ 18 คุโรคากิ คุโรคากินะครับเป็น IS ที่ไม่ทราบเลยนะครับว่ามีข้อมูลยังไงบ้าง จะสามารถใช้คำว่า unknown ก็ได้เลยนะครับเนื่องจากไม่มีข้อมูลอะไรเลย แต่ที่มีการกล่าวถึงอยู่ก็คือมันเป็น IS นะครับของ Chloe Chronicle หรือว่าคุโรเอะนั่นแหละ IS เครื่องที่ 19 Black Knight Black Knight คุโรกิชิหรือว่าอัศวินดำเป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะประชิดถึงระยะไกล ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นที่ 3 ที่เป็นเวอร์ชันดัดแปลงนะครับมาจาก Silent Sailfish ที่สร้างขึ้นโดยทามาเนะโดยในปัจจุบันนะครับผู้ที่เป็นคนขับก็คือตัวของโอริมุระโมโดกะ อัศวินดำนะครับถือได้ว่าเป็น IS ขั้นสูงเลยก็ว่าได้ เนื่องจากมันเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับมาจาก Silent Sailfish แล้วก็ Bluteas และก็เนื่องจากทาบาเนะนะครับได้มีการดัดแปลงและมีการพัฒนา IS เครื่องนี้ทำให้อัศวินดำนะครับมีความสมดุลอย่างมากเลย แล้วก็สามารถชดเชยข้อบกพร่องในหลายๆอย่าง ทั้งจุดอ่อนที่เคยมีก็หายไป ความสามารถพื้นฐานก็ได้มีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้น และอาวุธจากเดิมที่มีความโกงอยู่แล้วก็มีความโกงมากยิ่งขึ้น แค่ตอนนี้เป็น Silent Sailfish นะครับก็มีความโกงมากๆแล้ว แต่ว่าพอเป็นอัศวินดำแล้ว มันได้มีการเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมา ที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือ เป็นดาบพลังงานสองมือขนาดใหญ่ ที่เปรียบเสมือนกับ Buster Sword ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถต่อสู้ได้ทั้งระยะประชิด แล้วก็มาพร้อมกับพลังทำลายล้างที่มหาศาล สามารถสรุปสั้นๆง่ายๆเลยก็คือ จากเดิมโกงอยู่แล้วก็คือโกงกว่าเดิม IS เครื่องที่ 20 Golden Dawn Golden Dawn นะครับหรือว่ารุ่งอรุณสีทอง เป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะประชิดถึงระยะไกล ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นที่ 3 ที่ถูกครอบครองโดยสครอมิเซลซึ่งเป็นผู้นำของ Phantom Trust ลักษณะของ Golden Dawn นะครับเป็น IS ที่มีความเป็นสีทองแล้วก็สีแดง และมันยังมีความสามารถในการใช้พลังงานแล้วก็ควบคุมพลังงาน ที่สามารถใช้พลังงานสีแดงแล้วก็สีทอง เพื่อวัตถุประสงค์ที่มีความหลากหลายได้ อย่างเช่นนำพลังงานนะครับมาสร้างเป็นรังใหม่ในการป้องกัน และนอกจากนี้แล้วนะครับ Golden Dawn เนี่ยมันจะมีอาวุธนะครับคล้ายกับหางแมงป่องขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับกรงเล็บนะครับที่มีความดุดัน ที่สามารถใช้หางนี้นะครับในการโจมตี แล้วก็สามารถจับศัตรูก็ได้ และก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับมันยังมาพร้อมกับเกราะป้องกันความร้อน แล้วก็มีปืนใหญ่ที่สามารถยิงลูกบอลพลังงานออกไปได้ นี่แหละครับผมก็คือรุ่งอรุณสีทองหรือว่า Golden Dawn ครับ IS เครื่องที่ 20 Hellhound Hellhound นะครับเป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นที่ 2.5 ที่ถูกขับโดยดาริลเคลซี่หรือว่าเรนมิวเซล โดย Hellhound นะครับจะมีอาวุธก็คือดาบสองคม ที่ปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง และมันยังมีความสามารถนะครับในการสร้าง แล้วก็จัดการกับเปลวไฟอันทรงพลังได้ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ Mysterious Lady เลยนะครับที่มีความสามารถในการควบคุมน้ำส่วน Hellhound เนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการควบคุมเพลิง IS เครื่องที่ 22 โคบัต โคบัตนะครับถ้าหากเราแปลตามตัวเนี่ยมันก็จะแปลว่าเลือดเย็นอะเนาะโดยเป็น IS จากกรีซนะครับซึ่งไม่ทราบรุ่นแล้วก็ไม่ทราบประเภท แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของ IS เครื่องนี้เนี่ยก็คือ Forte Sapphire ซึ่งโคบัตนะครับจะมีความสามารถที่ตรงกันข้ามกับ Hellhound เลย ตรงนี้ว่า Hellhound นะครับเป็นความสามารถในการควบคุมไฟใช่ไหมครับโคบัตนะครับจะมีความสามารถในการควบคุมความเย็น ซึ่งความเย็นนี้นะครับสามารถชะลอการเคลื่อนไหว แล้วก็สามารถแช่แข็งสิ่งต่างๆได้ และก็ยังไม่เพียงแค่นั้น ยังสามารถลดอุณหภูมินะครับในระดับโมเลกุลได้เลยทีเดียว IS เครื่องที่ 23 Tempesta Tempesta เป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล แต่ว่ารุ่นแล้วก็คนผลิตนะครับไม่มีข้อมูล โดยคนที่เป็นคนขับ Tempesta นะครับก็คืออลิเซีย จิโอสตาฟซึ่งเธอนะครับก็เป็นอันดับที่2นะครับของการแข่งขันโมโนกอโซ โดย Tempesta นะครับจะมีความสามารถในการควบคุมลมครับและนอกจากนี้ยังสามารถควบคุมสายลมนะครับในวัตถุประสงค์ต่างๆได้ทั้งในการโจมตี การป้องกัน การเคลื่อนที่ การเพิ่มความเร็ว และยังสามารถใช้ลมนะครับในการเปลี่ยนเส้นทางการโจมตีก็สามารถทำได้ ก็ที่มันผ่านมาเนี่ยก็มาหมดเลยนะครับ ทั้งน้ำ ไฟ น้ำแข็ง แล้วก็มาลม ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ IS เครื่องที่ 24 Show Must Go On Show Must Go On นะครับเป็นลาฟารีวายรุ่น Special ซึ่งเป็น IS ประเภท All Rounder รุ่นที่ 2 โดยคนที่เป็นคนขับนะครับก็คือตัวของอาจารย์ยามาดะมายะ ลาฟาเอลรีวาย Special The Show Must Go On เนี่ยมันเป็น IS ส่วนตัวของอาจารย์ยามาดะมายะเลย อาวุธของ Show Must Go On ที่เราจะเห็นกันนะครับก็จะมีแค่โล่ปีกแบบควบคุมนะครับที่มี 4 อัน แล้วก็จะมีปืน SMG นะครับที่มีความแตกต่างกัน แต่ว่าก็ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับที่ทำให้ IS เครื่องนี้เนี่ยไม่สามารถเปิดตัวออกมาได้ แต่เราจะรู้แค่ว่าปัจจุบันนะครับ IS เครื่องนี้เนี่ยอยู่กับกองทัพของอเมริกา IS เครื่องที่ 25 g o s t o y t u m e n l o r i s a IS เครื่องนี้นะครับไม่ได้มีข้อมูลอะไรเปิดเผยออกมาเลยนะครับว่าอยู่รุ่นที่เท่าไหร่ ประเภทอะไรแล้วก็มีความสามารถยังไง และคนที่เป็นคนขับนะครับก็คือตัวของร็อกนาคารินิชซึ่งเธอเคยเป็นอดีตนักเรียนตัวแทน IS นะครับของประเทศรัสเซีย แต่ IS g o s t o y t u m e n l o r i s a เนี่ยสามารถคาดเดาได้ว่ามันน่าจะมีความคล้ายคลึงแล้วก็มีความเหมือนนะครับกับ IS ของทาเตนาชิอย่าง Mysterious Lady นั่นเอง ก็เพราะว่าชื่อดั้งเดิมของ Mysterious Lady นะครับก็คือตัวของ Gastoid Truman Moswa ซึ่งเป็น IS ที่มาจากรัสเซียเหมือนกัน แล้วก็มีชื่อคล้ายๆกัน ดังนั้นก็เลยสามารถคาดเดาแล้วก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีความคล้ายคลึงกัน IS เครื่องที่ 26 ชไวเซอร์สไว สไวเซอร์สไวส์นะครับเป็น IS รุ่นที่ 3 ของเยอรมนี ซึ่งเป็นรุ่นย่อยของชไวเซอร์เรเกนของลอร่า โดยปัจจุบันนะครับคนที่เป็นนักบิน IS เครื่องนี้ก็คือตัวของคาริซาฮาฟูสในความสามารถของสไวเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะครับว่ามีความสามารถยังไงบ้าง แต่เรารู้แค่ว่ามันเป็น IS นะครับประเภท All Rounder เหมือนกับชไวเซอร์เรเกนของลอร่า และจากที่เราสังเกตเห็นนะครับก็น่าจะมีอาวุธที่คล้ายๆกับชไวเซอร์เรเกนนะเนาะ IS เครื่องที่ 27 Reincarnation Reincarnation นะครับเป็น IS ประเภท Multi Purpose Type หรือว่าเป็น IS แบบครบครันรอบด้าน ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นที่ 3 โดยคนที่เป็นคนครอบครองนะครับก็คือชาร์ลอตดูนัว ซึ่ง Reincarnation นั้นเป็น IS ประเภท Dual Core เครื่องแรกของโลก เนื่องจาก IS เครื่องนี้นั้น เกิดจากการผสมผสานระหว่าง Rafa Revive Custom 2 กับตัวของ Cosmos IS ทำให้มี core ทั้งหมด 2 ตัวนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับมันยังมีทั้งสล็อต ส่วนขยาย แล้วก็ Equalizer นะครับที่สูงกว่าทั้งตัวของ Rafa Revive Custom 2 แล้วตัวของ Cosmos IS และนอกจากจะมี core 2 ตัวแล้ว มันยังมาพร้อมกับอาวุธนะครับของทั้ง 2 IS เลย ที่มีทั้งโล่พลังงาน ปืนใหญ่ไรเฟิลดาบและประชิด ปืนลูกซอง บังเกอร์ มีเกราะแบบไฮบริด hyper sensor ต่างๆนานามากมายเลย แต่ที่มันโกงของ Reincarnation ก็คือมันมี AI 2 ตัวที่มาจาก core 2 ตัวนี่แหละครับ IS เครื่องที่ 28 Seven Princess Seven Princess นะครับหรือว่าเจ้าหญิงองค์ที่ 7 โดยเป็น IS รุ่นที่ 4 นะครับเครื่องที่ 2 ของโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยทาบาเนะซึ่งคนขับนะครับก็คือไอริสทวายไลท์ลุกเซมเบิร์กซึ่งก็เป็นเจ้าหญิงลำดับที่ 7 และก็เป็นตัวแทน IS นะครับแห่งลุกเซมเบิร์กในส่วนของความสามารถอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ประเภทการต่อสู้ของ Seven Princess เนี่ยเราไม่ทราบเลยนะครับเนื่องจากไม่มีข้อมูลที่เปิดเผยออกมา แต่เรารู้แค่ว่าในรูปแบบของการ standby นะครับของ Seven Princess เนี่ยมันจะมีรูปแบบนะครับคล้ายกับมงกุฎของไอริส IS เครื่องที่ 29 Imperial Knight Imperial Knight นะครับเป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะใกล้ ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นที่ 4 ของลุกเซมเบิร์กโดยคนที่เป็นเจ้าของก็คือบิลเอมบูไรที่เป็นอัศวินนะครับแห่งอาณาจักรลุกเซมเบิร์กและเธอก็เป็นเพื่อนเก่าแล้วก็คู่แข่งนะครับของอาจารย์ยามาดะมายะ Imperial Knight นะครับในบทของการ standby เนี่ยมันจะอยู่ใน 2 รูปแบบครับดั้งเดิมเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของสร้อยข้อมือ แต่หลังจากที่ Imperial Knight เข้าสู่ในส่วนของ Second Shift โหมดของการ standby เนี่ยก็จะกลายเป็นดาบแทนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราจะเห็นจาก Imperial Knight นะครับก็จะเป็นดาบ แล้วก็โล่พลังงานไฟฟ้า และดาบนะครับก็สามารถยิงแล้วก็ฟาดฟันกระแสไฟฟ้าออกมาได้ครับ ต่อไปก็จะเป็น IS เครื่องสุดท้าย IS เครื่องที่ 30 อาคาสกิ อาคาสกินะครับเป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะประชิดแบบกำหนดเอง ซึ่งเป็น IS นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยทามาเนะแต่ว่าเราไม่ทราบรุ่นนะครับว่าอยู่รุ่นที่เท่าไหร่ โดยคนที่เป็นเจ้าของนะครับก็คือชิโนโนะโฮกิ ในตอนที่ทามาเนะสร้างขึ้นมาแล้วก็โฮกิเป็นคนครอบครอง IS เครื่องนี้นั้น มันจะเป็นเหตุการณ์นะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงในอนิเมะแล้วจะเป็นเหตุการณ์นะครับก่อนที่เริ่มซีรีส์ของ Infinite Stratos ซะอีก อาคาสกิก็จะมีความคล้ายคลึงกับอาคาซึบกิมากๆเลยนะครับ ทั้งในด้านของรูปลักษณ์ อาวุธ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันเด๊ะๆเลย ที่เป็น IS สีแดงเหมือนกัน มีคาตานะที่เป็นอาวุธ แล้วก็มีอาวุธหลักต่างๆนานาที่เหมือนกัน แล้วที่สำคัญเลยนะครับก็คืออาคาสกิแล้วก็อาคาซึบกินะครับจะมีคอตัวเดียวกัน แต่ว่าที่แตกต่างกันกับอาคาซึบกิก็คือในเรื่องของ One Off Ability ความสามารถ One Off Ability ของอาคาซึบกินะครับจะเป็นความสามารถในการช่วยเหลือ ที่เป็นการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเอง แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานให้กับคนอื่น ซึ่งจะเป็นในทางของความสามารถที่มีความอ่อนโยน แต่ว่าความสามารถ Code Red หรือว่า One Off Ability ของอาคาสกิมันจะเป็นความสามารถแห่งการปกครองเลยก็ว่าได้ เนื่องจากลดทอนพลังงานของคู่ต่อสู้ กีดกันพลังงานของ S คนอื่นๆทำให้ S คนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงนั้นไม่สามารถใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ มันเลยจะมีความแตกต่างกันประมาณนี้แหละครับ S เครื่องนึงเนี่ยจะมีความอ่อนโยน แต่อีกเครื่องนึงเนี่ยจะมีความดุดันแล้วก็แข็งแกร่ง และแม้จะเป็นอิจิกะและก็เบียคุจิกิที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ Third Shift แล้ว ก็ยังยากนะครับที่จะรับมือแล้วก็ต่อกรกับอาคาสกิด้วยความสามารถอำนาจความแข็งแกร่ง และความทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ทำให้อาคาสกินะครับถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ปกครองแห่ง IS หรือว่าเจ้าผู้ปกครอง IS ทั้งหมดเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็น IS ทั้งหมดนะครับของคลิปนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งหมด 30 เครื่องเลยทีเดียว ที่ผมพูดมานะครับค่อนข้างใช้เวลาเยอะมากๆเลยนะครับถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับในช่วงท้ายๆของคลิปเนี่ยเสียงผมนะครับจะค่อยๆทยอยหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีความแหบลงแหบลง มีความเสียงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับตามกาลเวลา เนื่องจาก IS เนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะผมเลยพูดค่อนข้างคอแหบคอแห้งเลยทีเดียวครับก็ข้อมูลสำหรับ IS แต่ละเครื่องนะครับถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ผมตกหล่นยังไงต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ IS ทั้ง30เครื่องในคลิปนี้นะครับทุกๆคนเนี่ยคิดว่า IS เครื่องไหนนะครับมีความแข็งแกร่งมากที่สุดหรือว่าทุกๆคนเนี่ยชอบ IS เครื่องไหนมากที่สุดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับตัวผมนะครับถ้าบอกว่าความแข็งแกร่งเนี่ยผมจะยกให้กับอาคาสึกิเลยที่มีฉายาเป็นถึงผู้ปกครองแห่ง IS ผมก็เลยให้ในเรื่องของความแข็งแกร่ง ส่วนถ้าพูดถึงในเรื่องของความชอบแล้วผมจะชอบในส่วนของ Mysterious Lady ครับเนื่องจากมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นมีความสามารถที่แปลกใหม่ดีแล้วก็ยังมาพร้อมกับดีไซน์นะครับที่มีความสวยงามอีกด้วยผมเลยค่อนข้างที่จะชอบ Mysterious Lady ครับ IS ในคลิปนี้แต่ละเครื่องนะครับจากเท่าที่ผมทำคลิปมาแล้วก็ทำข้อมูลมานะครับในช่วงระหว่างที่ผมอัดแล้วก็มีการอ่านข้อมูลเนี่ยผมไม่ได้มีการสังเกตเห็นนะครับว่าแต่ละเครื่องเนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันไปดีเนาะบางเครื่องก็มีจุดเด่นในส่วนของนั้นส่วนของนี้บางเครื่องก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปอาวุธเอยความสามารถพิเศษเอยแล้วก็ความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะอย่างเช่น Mysterious Lady ก็จะเป็นความสามารถในการควบคุมน้ำที่เป็น Nano Machine เนาะ Hellhound ความสามารถในการควบคุมไฟโคบัตควบคุมความเย็นเทมเพสตาควบคุมสายลม ผมเลยคิดไปเพลินๆในระหว่างอัดนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีความสามารถแบบควบคุมดินควอนตัมโมเลกุลอะตอมหรือแม้กระทั่งควบคุมสายฟ้ามาหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับในเรื่องของ IS ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเครื่องไหนชอบที่สุดเครื่องไหนแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างเนาะก็ในคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรประเด็นเรื่องไหนซีรีส์เรื่องอะไรหรือว่าอนิเมะเรื่องอะไรที่จะเพิ่มขึ้นมาก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ